สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็มาพบกับครูปืนอย่างเช่นเคยนะครับในวิชาพละศึกษานะครับกีฬา Table tennis นะครับนะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือคลิปที่แล้วนะครับ เรา ได้เรียนการเสิร์ฟ forehand backhand ไปแล้วนะครับนะ จากทักษะแรกๆเลยนะครับคลิปแรกๆมาเรื่อยๆนักเรียนก็ฝึกมามาตลอดนะครับก็ พอเป็นพอจะได้แล้วครับพอรู้เข้าใจแล้วครับนะ มาในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ ตีโต้นะครับการตีโต้นะ ทีนี้การตีโต้ต้องมีสองคนขึ้นไป บางคนบอกว่าครูหนูอยู่บ้านคนเดียวหนูตีโต้ยังไงล่ะโอเคไม่เป็นไรครับ ถ้านักเรียนไม่มีโต๊ะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่มีน้องในการตีโต้ด้วยกันก็ ไม่เป็นไรครับนักเรียนแค่ ทำท่ามือเปล่านะครับฝึกเหมือนครูไปก่อนนะครับนะฝึกเหมือนครูไปก่อนแล้วก็ค่อยทำ ใบกิจกรรมนะครับทีหลังนะครับนะว่านักเรียนเข้าใจประมาณไหนนะครับนะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราจะเรียน เกี่ยวกับ การเสิร์ฟนะครับเมื่อเรียนเสิร์ฟเป็นแล้วนะครับ forehand backhand เป็นแล้วนะครับมาในทักษะนี้ครับเราก็จะทำการแบบ ตีโต้นะครับการตีโต้เราก็จะเอา ทักษะ นะ ทักษะการตี forehand และ backhand มาใช้ครูเคยสอนไปแล้วว่าการตี forehand backhand เป็นยังไงนะครับลักษณะท่ายืนคล้ายๆการเสิร์ฟนั่นแหละครับ โยก โยกตีนะครับโอเคไหมครับใน สัปดาห์นี้ครูจะสอนการตีโต้แบบ forehand แล้วก็ backhand ไปเลยนะครับสองอย่างรวมกันเลยนะโอเคไหมนะครับ อ่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือคลิปที่แล้วใครที่ทำใบกิจกรรมครูและส่งตรงเวลาถือว่าดีเยี่ยมมากครับสำหรับใครที่ยังไม่ส่งก็ขอให้ส่งด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานการให้คะแนนนะครับนะ โอเคครับ ครั้งที่แล้วนักเรียนพอเข้าใจบ้างไหมนะครูมั่นใจแล้วว่านักเรียนอาจจะเข้าใจนะครับเพราะของครูเนี่ยแค่สอนแบบเบสิกพื้นฐานให้เข้าใจเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรื่องกติกงกติกาการเสิร์ฟยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเพราะเรา ไม่ถึงขั้น advance ต้องไปแข่งนะครับเราแค่เล่นเพื่อออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเฉยๆนี่คือเป้าหมายของวิชาพละศึกษานะครับนะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะทำการฝึกนะการฝึก ตีโต้ครับนะถ้าในบ้านใครมีคนเดียวก็ตีโต้กับผนังก็ได้คล้ายๆกับน็อกบอร์ดคล้ายๆกันแต่ต้องมีเน็ตในการตีโต้นะครับนะถ้าใครมีอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรครับขอให้เรียนดูนะครับแล้วก็ค่อยทำแบบกิจกรรมนะครับใบกิจกรรมของครูนะโอเคไหมครับอ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะทำการฝึก การตีโต้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับครูเคยบอกแล้วว่าก่อนอื่นถ้าเราจะทำการฝึกนะครับเราต้องอะไรครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสมอนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับถ้าพร้อมกันแล้วครับไปกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับนะโอเคนะครับให้นักเรียนเอามือเอามือนะครับหัวหัวแม่มือนะครับดันที่คาง ค้างไว้นับสิบครับ ทุกครั้งเราจะทำท่านับถึงสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบครับต่อไปครับ ด้านข้างครับเอามือขวากดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบครับต่อไปครับสลับมือซ้ายครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบครับ ท่าต่อไปครับให้ให้นักเรียนจับหัวไหล่นะครับหมุนไหล่ไปข้างหน้าสิบครั้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบครับ เมื่อนักเรียนหมุนไปข้างหน้าแล้วก็ต้องหมุนไปข้างหลังด้วยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบครับ โอเคครับต่อไปครับให้นักเรียน กางแขนออกครับ บิดเอวซ้ายขวาสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ต่อไปครับเหมือนเดิมครับกางแขนออกครับแตะสลับก้มแตะสลับซ้ายขวานะครับเอามือขวาไปแตะเท้าซ้ายเอามือซ้ายไปแตะเท้าขวานะครับสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ โอเคครับท่าต่อไปครับ ให้นักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนก้มแตะปลายเท้านะครับค้างไว้นะครับนับสิบนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับต่อไปครับแยกขาออกนะครับ หันหน้าไปด้านขวาก่อนนะครับกดหัวเข่าลงครับค้างไว้นับสิบครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ต่อไปครับสลับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ขาหางออกเหมือนเดิมนะครับต่อไปครับก้มแตะปลายเท้าขวาครับค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับต่อไปครับสลับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ต่อไปครับให้นักเรียนยก เท้าขวาขึ้นมานะครับจับที่หัวเข่านะครับแล้วก็ดึงเข้าลำตัวนับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับเหมือนเดิมครับเปลี่ยนครับ ให้ดันเข้าลำตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบครับต่อไปครับ เท้าเดิมนะครับ ไขว้ไปด้านหลังก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับต่อไปครับสลับเท้านะครับ เหมือนเดิมครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับความด้านหน้าครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับไขว้ไปด้านหลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ โอเคครับต่อไปนะครับให้นักเรียนสะบัดข้อมือข้อเท้านะครับยี่สิบครั้งนะครับ พอแล้วเริ่มเลยครับหนึ่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ โอเคครับเมื่อ กล้ามเนื้อของนักเรียนนะครับเตรียมพร้อมที่จะฝึกปฏิบัติแล้วนะครับเตรียมพร้อมแล้วนะดังนั้นครับเราก็จะไปเริ่มฝึกปฏิบัติกันเลยครับโอเคครับเมื่อนักเรียนทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกการตีโต้กันนะครับครูบอกแล้วว่าการตีโต้ให้เราเอาทักษะการตีโฟร์แฮนด์แบ็คแฮนด์มาใช้ครูเคยสอนไปแล้วนักเรียนคงจะจำได้นะครับใน คลิปนี้ครับเดี๋ยวเราจะฝึกการตีโต้นะครับสองแบบเลยนะครับก็คือโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับนะครับเวลาฝึกนะครับครูบอกแล้วว่า ฝึกมือเปล่าก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งตีโต้ให้เราฝึกท่าท่าเปล่าก่อน สามถึงห้า รอบเพื่อเกิดความชินและชำนาญครูบอกแล้วว่าการยืนตีโฟร์แฮนด์ เท้านำเท้าตามใช่ไหมจำได้ใช่ไหมครับโฟร์แฮนด์นะครับเราฝึกให้เราฝึกท่านี้ไปก่อน สามถึงห้า รอบเพื่อเกิดความชินและชำนาญโฟร์แฮนด์ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับตีโต้ครับ ฝึกนี้ สามถึงห้ารอบก่อนเพื่อเกิดความชินและชำนาญ พอเรียนชินชำนาญแล้วนะครับก็สามารถตีโต้กับเพื่อนหรือ กำแพงก็ได้ครับนอกบอร์ดนะครับหรือถ้าใครไม่มีอุปกรณ์นะครับหรือไม่มี เพื่อนก็ให้ดูนะครับแล้วก็รอทำใบกิจกรรมเอานะครับโอเคไหมอย่าลืมนะครับการยืนตีโฟร์แฮนด์ให้เรียนทั้งหัวไหล่นะครับโยกเหมือนเดิมครูเคยสอนไปแล้วท่านี้นะครับ นักเรียนแค่เอามาฝึกกับเพื่อนแค่นั้นเองครับนะตีโต้คู่นะครับอ่าอ่าฝึกแบบนี้ครับสามถึงห้ารอบครับตีโต้ไปเรื่อยนะครับอ่าโอเคไหมครับ สามถึงห้ารอบนะเมื่อเรียนฝึกจนชินและชำนาญแล้วครับต่อไปครับลูกครับ มีลูกนะครับฝึกโต้คู่นะครับอันนี้ครูจะให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่าการตีโต้คู่นะครับเวลาฝึกนะครับโอเคนะครับนะ อ่ะดูนะครับ ให้เราโยนเหมือนเสิร์ฟนะครับตีโต้อย่าเพิ่งตีแรงตีเบาก่อนแบบฝึกที่หนึ่งครับให้เราโยนตีโต้ไปนะครับ ลูกต้องลงแดนของเราก่อนแล้วค่อยลงแดนคู่ต่อสู้นะครับแล้วพอเพื่อนเราตีกลับมาให้เราจับไว้ก่อนครั้งหนึ่งแบบฝึกที่หนึ่งนะครับคือตีครั้งหนึ่งไปกลับจับก่อนนะครับเพื่อเกิดความชินชำนาญดูนะครับนะอันนี้ครั้งที่หนึ่งนะแบบฝึกที่หนึ่งนะโยนแล้วตี แต่เพื่อนตีโต้กลับมาเรารับไว้ก่อน แบบที่หนึ่งต่อไปครับแบบฝึกที่สองครับโฟร์แฮนด์เหมือนเดิมครับนะ ตีโต้สองรอบคือไปหนึ่ง กลับมาสองแล้วก็สามแล้วก็สี่นะครับเป็นสองชุดนะครับโอเคไหมครับดูนะครับแล้วก็จับ ตีมาแล้วก็ตีกลับปึ๊บ แล้วก็จับเห็นไหมครับโต้สองรอบจับต่อไปครับขึ้นเรื่อยๆครับเป็นสามครับแล้วก็จับเหมือนเดิมครับ อันนี้พลาดครับครูพลาดเอง ครูแสบครับโฟร์แฮนด์ครับ โต้โฟร์แฮนด์ครับโต้โฟร์แฮนด์นะเอาใหม่นะครับสาม สามรอบนะครับ นี่ครับโต้ครับเห็นไหมโต้ โต้สามรอบแล้วก็จับเห็นไหมครับทีนี้ถ้าใครฝึกจนชินและชำนาญแล้วก็สามารถโต้โฟร์แฮนด์แบบต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะครับยี่สิบรอบสามสิบรอบกันแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับดูนะครับต่อเนื่องนะครับโฟร์แฮนด์ต่อเนื่อง นี่นะครับตีต่อเนื่องไปเลยครับโฟร์แฮนด์นะครับหาจังหวะเองนะครับอย่าเพิ่งตีแรงครับตีเบาๆก่อนให้มันข้ามก่อนเห็นไหมครับ โอเคนี่คือการตีโต้แบบโฟร์แฮนด์นะครับต่อไปครับแบ็คแฮนด์ครับเหมือนเดิมครับ การตีแบ็คแฮนด์ครูบอกแล้วเท้านำเท้าตามเหมือนเดิมแค่เบี่ยงจากแขนมาครับแบ็คแฮนด์นี่คือหลังมือนั่นเองเหมือนเดิมครับฝึกท่ามือเปล่าก่อนให้ชินก่อน สามถึงห้ารอบ พอนักเรียนฝึกจนชินแล้วครับก็เหมือนเดิมครับโต้ครั้งที่หนึ่งแล้วก็จับก่อนเหมือนเดิมครับแบบฝึกที่หนึ่ง โต้แล้วก็จับก่อน พอเพื่อนตีมาแล้วจับก่อนต่อไปครับแบบฝึกที่สองครับต่อเนื่องครับสองชุดครับเหมือนเดิม แล้วก็จับนะครับ พอสองเสร็จแล้วก็เป็นสามครับสามชุดนะครับ แล้วก็จับครับพอนักเรียนฝึกจนชินและชำนาญแล้วครับต่อไปครับโต้แบบต่อเนื่องแบบสิบครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้งแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับไปเรื่อยๆครับ ให้นักเรียนฝึกช้าๆก่อนไม่ต้องฝึกเร็วนะครับพอตีให้เราเข้าใจพื้นฐาน basic นะครับ เราไม่ต้องเอาเก่งเหมือนนักกีฬานะครับเราพอได้ทำเป็นเฉยๆนะครับ เพื่อ เล่นเพื่อเป็นสุขภาพเฉยๆนะครับนี่คือการตีโต้แบ็คแฮนด์โอเคไหมครับโอเคครับขอบคุณคุณแสบมากครับ นะครับ อ่า ทีนี้ นักเรียนได้เห็นไปแล้วการตีโต้นะครับถ้านักเรียนดูไม่ค่อยชัดหรือไม่เข้าใจก็สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ครับที่ไหนครับ Google ครับอินเทอร์เน็ตครับ YouTube ครับ เปิดดูได้ทำไมครูปืนตีโต้ทำไมมันดูง่ายจัง เพราะวิชาพละเนี่ยเราสอนแค่พื้นฐานให้นักเรียนได้เห็นได้เรียนพื้นฐานเพื่อนำไปเล่นเพื่ออะไรครับออกกำลังกายเฉยๆเราไม่ต้องไปเอาเก่งเหมือนนักกีฬานะครับหรือ advance ถ้า advance อันนั้นคือนักกีฬาเขาจะฝึกเข้าไปแข่งขันเขาจะมีลูกทรงลูก side ลูกอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแต่สำหรับครูปืนจะสอนแค่ basic ให้เรารู้เฉยๆนะครับว่าการตีโต้เป็นแบบนี้นะครับนะสำหรับนักเรียนคนไหนถ้าไม่มีอุปกรณ์หรือไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนก็ดูหรือจดนะครับแล้วก็ทำใบกิจกรรมให้ครูถ้านักเรียนทำใบกิจกรรมให้ครูก็แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วว่าครูปืนสอนไปอะไรบ้างนะครับ ถ้าทำมาส่งครูก็ถือว่านักเรียนเข้าใจนะครับโอเคไหมครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครูปืนก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับการตีโต้นะครับนะทั้ง forehand และ backhand นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็น basic ที่ครูปืนเคยสอนมาอยู่แล้วนะครับการยืนการตีโฟร์แบ็คแฮนด์แค่เราเอามาใช้ตีโต้กับเพื่อนเฉยๆนะครับครูปืนก็เลยไม่ได้สอนจังหวะ การยืนการอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าครูเคยสอนเรียนมาแล้วเรียนอาจจะเข้าใจนะครับก็สามารถยืนตีโต้ได้เลยนะอ่ะ อย่าลืมทำใบกิจกรรมให้ครูนะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในช่องทางการบ้านเหมือนเดิมนะครับโอเคไหมครับนะ สำหรับในคลิปนี้ครูปืนก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ